สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ เช้านี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน อ่ะโอเค รู้สึกคลิปนี้ผมเคยพูดไปรอบนึงแล้วแหละ แต่ว่าพยายามหาคลิปไม่รู้คลิปไปอยู่ตรงไหน ก็เลยพูดให้ใหม่ละกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ time frame month นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับนะครับ month แท่งเนี้ยแท่งสีเขียวเนี้ยนะครับเขาทำเป็นเขียวถล่มไว้ แต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกราฟทำไมครับนี่ครับวิ่งลงมานะฮะวิ่งลงมาอยู่ที่ สิบเก้า ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าผมมองแล้วว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นเขียวถล่มกราฟมันจะดีดขึ้นนะ แต่ที่กราฟที่มันวิ่งลงมาเนี่ยก็คือตอนนี้เฉลยแล้วก็คือไส้ของ time frame month นั่นเองนะครับพอมันเป็นไส้ของ time frame month เนี่ยนะครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่านะครับกราฟจะวิ่งไปไหนนะครับนี่ฮะนี่กราฟจะวิ่งไปไหนนะครับ อย่างน้อยๆเขาจะมา test ที่ปลายไส้นี่ปลายไส้เดิมนะครับอยู่ที่ สองพัน แล้วก็มีโอกาสขึ้นมาถึงนี่เลยครับ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันสี่สิบนะโดยหลักการก็คือนะไส้ยาวเท่าไหนเนื้อยาวเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเราไปดู time frame week ที่แล้วเนี่ยนะครับ week ที่แล้วเนี่ยก็นี่คือแท่งแดงของ week ที่แล้วใช่ไหมครับ แต่โดนเคลียร์ไปแล้วนะ โดนไส้ของแท่งนี้เคลียร์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น week นี้สัปดาห์นี้กราฟวิ่งขึ้น พอกราฟวิ่งขึ้นมันชัดเจนก็คือเป็นไส้ของ time frame month นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะวันนี้คือเทคนิคของการเทรดนะครับ โดยไม่มีอะไรเลย รู้แค่แท่งเทียนเท่านั้นเองนะครับ time frame day วันนี้กราฟไปถึงไหน เปิดมาเช้านี้ก็เขียวเลยนะครับ เปิดมาเช้านี้ก็เขียวเลย อ่านี่ดูครับ เมื่อวานเขาเป็นเขียวล้อมถล่มนะครับ ปิด day เมื่อวานเขียวล้อมถล่มแท่งนี้ แท่งนี้แดงแท่งนี้นะครับ โดนเขียวล้อมถล่มไปเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นกราฟนะย่อ buy นะครับ วันนี้เล่นง่าย ๆเลยนะครับ เป้าหมาย สองพัน เลยครับนะเป้าหมาย สองพัน คือ test ไส้เดิมนะ test ไม่ผ่านลงย่อมาเพื่อไปต่อนะครับ แค่นั้นเองอ่าสักนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆ คงจะมีความสุขในการเทรดทำกำไรกันจุกๆรัวๆนะครับ สวัสดีครับ